สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็จะได้เวลาเพาะผักชีของเราแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เพราะว่าเกลือได้ที่พี่โรยไว้เมื่อวานนี้ก็ละลายไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็ละลายอีก พี่จะเอาผักชีโรยก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ แต่ตอนนี้ที่ถ้าจะรดน้ำอีกพี่ก็ต้องเสียบไฟนะคะ ทุกคน ถ้าเสียบไฟนี่น้ำก็จะพุ่งมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะแรงนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะทำเหมือนในฝาชีเนาะ เหมือนกับไอ้บัวเนาะ ฝักบัวเนาะทุกคนก็จะออกมาตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้สายหรือว่าถอดตรงนี้ออกอย่างที่พี่เคยถอด ไอ้น้ำมันจะพุ่งแรงนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะทำให้ไอ้ดินเราเป็นหลุมนะคะ เอฟ ซี ดินเราก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะทุกคน เดี๋ยวเราหันมาดูตอนที่พี่ไอ้เพาะผักชีกันเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็มีผักชีอยู่สองอย่างนะคะ เอฟ ซี คือผักชีลาวนะคะนี่ก็ยังมีซองหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเพาะดู แล้วก็ผักชีไอ้ที่เราใส่ต้มยำนะคะนี่ ผักชีไทยเนาะ นี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูเม็ดนะคะ ทุกคน เพราะว่าเม็ดก็จากปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้องพ่นให้ เราจะต้องเพาะให้หมดนะคะ เอฟ ซี ปีนี้ หรือแต่ว่าปีหน้าก็คงจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าไม่ได้เสียหาย นี่คือผักชีลาวที่พี่ซื้อมาจากร้านค้านะคะ เอฟ ซี นี่ ก็จะเป็นทำนองนี้นะคะนี่ เห็นไหมเนาะ เอฟ ซี ของพี่นะ นี่ค่ะ นี่แล้วพี่ก็จะโรยเลยนะคะ นี่ พี่จะพี่จะเอาผักชี ผักชีไอผักชีใส่ต้มยำโรยจากฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วเอาผักชีลาวใส่ฝั่งนู้นเนาะ เพราะผักชีลาวมันไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ จะโรยนี่เลยเห็นหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี เอ้ยขออภัยด้วยเด้อ นี่ค่ะ นี่เพราะว่าเม็ดผักชีเรานะเยอะแยะเลย เราโรยให้เยอะๆเลยดิเผื่อเผื่อมันไม่ขึ้นเนาะทุกคน เพราะว่าถ้ามันหนาวมากมันจะอาจจะไม่ขึ้นนะ นี่เราโรยไปเลยค่ะ นี่แล้วพี่ก็จะเอาผักชี ผักชีลาวนะคะ เราจะโรยฝั่งนี้หน่อยนึง แล้วตรงนี้พี่ก็จะเอาผักชีใส่ต้มยำโรยอีกเนาะผักชีไทยวะเรียก นี่ค่ะ เราจะโรยตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมันจะโดนแดดหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่กลัวว่า ผักชี พี่กลัวว่าผักชีไอ ลาวของเรานี่จะจะไม่ชอบอากาศหนาวนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราลองดูก่อนเนาะ ทำไมลองก็ไม่รู้เลยเว้ยเฮ้ย Wanapa นี่ เอาเมืองไทยปลูกยังไงก็ขึ้นเนาะทุกคนแต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ เอฟ ซี ที่นี่มันจะปลูกอะไรมันจะขึ้นเหมือนอย่างที่เราคิดนะมันมันไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นี่โอเคค่ะเราก็ได้แค่นี้เนาะจะขึ้นไม่ขึ้นเราก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ได้แค่ปีๆนะผักชีบ้านเขานะทุกคน อันนี้ก็เป็นคะน้าเนาะเราจะลองดูไหมคะน้าไทยนี่ ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรนะไอ้ผักไอ้นั่นโหระพาเราลองดูไหม เอฟ ซี แต่ถ้าเท่าโหระพาขึ้นมานี่ก็ดีนะนี่ แต่พี่กลัวว่ามันจะ โดนไอ้นี่โอ้ยนิดเดียวเองดู ดูอยากจะให้ เอฟ ซี ดูจังเลยนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี ดูแค่นี้เองนี่ ไม่ใช่ถูกๆนะคะนี่โอ้เฮ้ย นี่ พี่จะโรยตรงผักชีลาวเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าพี่คิดว่ามันไม่ขึ้นให้เราหรอกนี่ โรยมาเลยเดี๋ยวเวลามันขึ้นก่อนเราค่อยแยกออกเนาะ เอฟ ซี เนาะแล้วพี่ก็จะเอาผักชี ไทยของเราใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน นี่ผักชีไทยเราเยอะแยะมากมายนี่พี่จะโรยตรงไงต้นผักชียักษ์ตรงนี้เลยเห็นไหมคะต้นผักชียักษ์นี่ จะมันจะได้ เดี๋ยวเราค่อยถอนกินค่ะทุกคนนี่ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นดีนะ เอฟ ซี ผักชี ใส่ต้มยำนะมันขึ้นดีดีนะ อันนี้มันอะไรเนี่ย โอ้ยนี่มันเป็นดอกไม้ ดอกไม้แล้วก็เม็ดเอ เม็ดไอ้นี่ พี่จะเอาพริก โอ้ยรอไว้ลวกรอเอาไว้พ่นไอ้ เม็ดพริกค่ะเอาไว้พ่นหน้าหน้าหน้านั้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้ปลูกเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี นี่พี่ก็จะพ่นซ้ำตรงนี้หน่อยหนึ่งดูสุมันมันจะจางมาก มันจะบางมากตรงนี้ รอมันขึ้นก่อนแล้วเราค่อยๆถอนกินเนาะทุกคน เวลาเราถอนใส่ต้มยำใส่อะไรมันก็ค่อยๆ จางลงอะทุกคนหรือเบาบางลงเนาะ แต่พี่คิดว่าไอ้ผักชีลาวนี่มันไม่ขึ้นหรอกค่ะทุกคนมันขึ้นยากนะที่นี่นะ มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะผักชีลาวที่นี่นะ นี่ค่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี นี่คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่กดติดตามพี่แล้วก็ไออย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะทุกคนจะได้เห็นในคลิปเร็วกว่าคนอื่นเวลาพี่ไออัพโหลดนะทุกคนก็ เอฟ ซี ก็ไอจะได้ส่งกำลังใจให้พี่สู้ต่อเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่าอยากจะทำ YouTube ก็ต้องผ่านกฎนะคะนี่ <laughs> สงสัยชาติหน้าตอนเย็นๆละมั้ง <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะทุกคนดูไอ้นี่ก็ไม่เป็นนะหลานก็สอนให้ก็ เอฟ ซี โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบายสวัสดีค่ะบาย ยังเหลืออีกเต็มถุงเลยค่ะนี่เม็ดน่ะ ได้เพาะอีก ได้เพาะอีกตั้งหลายรอบเลยนะนี่